สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.ปัจฉิมา สิทธิสาร อาจารย์ประจำภาควิชาสัตวแพทย์สาธารณสุขศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์ที่ใช้เพื่อการทดลองหรือว่าสัตว์ฟาร์มเนี่ยค่ะเรามีนิยามของสวัสดิภาพสัตว์ที่เป็นสากลนะคะได้แก่การที่สัตว์เนี่ยมีอิสรภาพในคุณลักษณะ 5 ประการด้วยกันนะคะหรือเรียกว่าอิสรภาพ 5 ประการหรือว่า Five Freedom อันประกอบไปด้วยอิสระจากความหิวและความกระหายน้ำอิสระจากความกลัวและก็ความเครียดอิสระต่อความเจ็บปวดแล้วก็การเป็นโรคและการมีอิสระในการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติของสัตว์แต่ละชนิดได้ค่ะ ค่ะ สถานการณ์ของสวัสดิภาพสัตว์ในปัจจุบันนะคะอาจจะมีความแตกต่างกันจากสมัยก่อนนะคะแล้วก็มีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศแล้วก็ในแต่ละระบบการเลี้ยงสัตว์นะคะโดยเริ่มจากการเปรียบเทียบจากในสมัยก่อนก่อนนะคะในสมัยก่อนเนี่ยระบบการเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะเนื่องจากว่าประชากรที่มีความต้องการอาหารจากเนื้อสัตว์เนี่ยยังมีจำนวนไม่มากเกินไปนักนะคะเพราะฉะนั้นระบบการเลี้ยงสัตว์เนี่ยจึงมีสัตว์จำนวนที่ไม่มากจนเกินไปสามารถที่จะขยายพื้นที่ทางพื้นที่การเกษตรทำให้มีพื้นที่ในการเลี้ยงมากหรือว่าสามารถที่จะมีแหล่งอาหารและก็ทรัพยากรเนี่ยค่ะที่ยังไม่จำกัดมากสามารถที่จะปรับปรุงได้นะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าการศึกษาและก็ความสนใจในเรื่องสวัสดิภาพเนี่ยยังไม่มากนักเนี่ยนะคะปัญหาของสวัสดิภาพเนี่ยก็จะยังไม่มากเท่ากับในปัจจุบันนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากว่าความต้องการของอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะจากประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมีมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศต่างๆนะคะที่มีระบบการเลี้ยงแบบหนาแน่นหรือว่าการเลี้ยงแบบ intensive เนี่ยนะคะอย่างเช่นประเทศไทยประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนหรือว่าออสเตรเลียเนี่ยนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยระบบการเลี้ยงที่มีความหนาแน่นนะคะแล้วก็มีการจัดการทรัพยากรมากนะคะดังนั้นการดูแลด้านสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยจึงถูกนำไปไว้รวมกับการจัดการมาตรฐานของฟาร์มนะคะหรือว่าการจัดการมาตรฐานสินค้านะคะรวมถึงการจัดการมาตรฐานโรงฆ่า ซึ่งจะมีความแตกต่างนะคะกับในสมัยก่อนนะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือสถานการณ์ของ เกษตรกรรายกลางแล้วก็รายย่อยนะคะ ซึ่งขาดความรู้ความเข้าใจในองค์ความรู้ที่เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ขาดกำลังหรือว่าขาดศักยภาพในการที่จะปรับปรุงฟาร์ม แล้วก็ระบบการผลิตเนี่ยให้ได้มีสวัสดิภาพตามมาตรฐานนะคะ เช่นการขาดเงินงบประมาณนะคะ หรือว่าการขาดเทคโนโลยีสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ค่ะ ปัญหาของสวัสดิภาพสัตว์นะคะในปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่หลายแง่มุมด้วยกันนะคะ ในด้านแรกนะคะก็คือของในด้านของผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตเนี่ยค่ะลักษณะแรกเลยก็คือผู้ผลิตที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะหรือว่ามีกำลังการผลิตสูงเนี่ยนะคะก็คือความไม่สม่ำเสมอในการปฏิบัตินะคะ เนื่องจากว่าผู้ผลิตเนี่ยมีความจำเป็นในการต้องผลิตสัตว์เป็นจำนวนมาก หรือว่าต้องการผลิตอาหารจำนวนมากนะคะจากความต้องการที่สูงขึ้นของผู้บริโภคนะคะจึงเป็นความจำเป็นอยู่เองนะคะที่ต้องผลิตแข่งกับเวลานะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาสวัสดิภาพเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในลักษณะที่2นะคะก็คือการที่ผู้ผลิตเนี่ยค่ะนะเป็นเกษตรกรรายกลางหรือว่ารายย่อยนะคะ ทำให้ขาดองค์ความรู้ที่เป็นปัจจุบันนะคะหรือว่าขาดการสนับสนุนทั้งในด้านเงินงบประมาณและก็เทคโนโลยีนะคะในการปรับปรุงพัฒนาระบบการผลิตของเราเนี่ยให้มีสวัสดิภาพตามหลักการหรือว่าตามหลักการวิทยาศาสตร์ที่เป็นปัจจุบัน ในแง่มุมของผู้บริโภคนะคะปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความสนใจหรือว่ามีความตื่นตัวในอาหารที่รับประทานมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจึงมี การพิจารณาสินค้าเพิ่มขึ้นนะคะจากความต้องการอาหารที่มีคุณค่าทางอาหาร หรือว่ามีความปลอดภัยเพื่อการบริโภคเพียงอย่างเดียวเนี่ยแต่ผู้บริโภคเนี่ยยังมีความพึงพอใจ ถ้าเกิดได้ทราบว่าที่มาของเนื้อสัตว์ หรือว่าที่มาของสัตว์ที่มาทำมาเป็นเนื้อสัตว์เพื่อการบริโภคเนี่ยมาจากการผลิตที่มีสวัสดิภาพนะคะทำให้เกิดความพึงพอใจในการเลือกซื้อนะคะ ในแง่มุมสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำให้สวัสดิภาพสัตว์เนี่ยเป็นหัวข้อที่ถูกนำมาใช้เพื่อการต่อรองทางการค้า หรือในการกีดกันทางการค้าในอีกลักษณะหนึ่งค่ะ ในปัจจุบันนะคะ งานวิจัยของสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยนะคะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะคะในส่วนแรกนะคะก็คือการพัฒนาบุคลากรนะคะให้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีทักษะที่มีความจำเพาะในการจัดการสวัสดิภาพได้นะคะรวมถึงพัฒนาบุคลากรที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานะคะในกรณีที่มีปัญหาสวัสดิภาพสัตว์เกิดขึ้นในฟาร์มหรือว่าในระบบการผลิตนั้นๆนะคะในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนา อุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีนะคะให้มีความเหมาะสม เช่นระบบการประเมินที่มีความทันสมัย หรือว่ามีเทคโนโลยีของการจัดการฟาร์มที่ถูกต้องนะคะ รวมถึงระบบการผลิตที่สามารถที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้เกิดสวัสดิภาพได้นะคะ เช่น การใช้เครื่องมือที่มีเสียงน้อย หรือว่าการใช้อุปกรณ์ที่สามารถที่จะลดทอนความเจ็บปวดของสัตว์ลงได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นส่วนของการจัดการโครงสร้างนะคะ แล้วก็ระบบการผลิตที่มีความจำเพาะและก็มีความเหมาะสมต่อการให้สวัสดิภาพสัตว์นะคะ เช่นการจัดการ smart farm นะคะ หรือว่าการจัดการการเลี้ยงที่ให้สวัสดิภาพสัตว์นะคะสูงขึ้น เช่น การเลี้ยงแบบไก่ไร้กรง หรือว่าการเลี้ยงโคแบบปล่อยเล็มทุ่ง หรือว่าการเลี้ยงสุกรแบบปล่อยอิสระอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะเป็นการสร้างมาตรฐานของสวัสดิภาพ หรือว่าการให้สวัสดิภาพสัตว์เนี่ยค่ะให้สัตว์ฟาร์มเนี่ยได้รับสวัสดิภาพมากขึ้นได้ค่ะ งานวิจัยที่กำลังทำอยู่นะคะก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาคุณสมบัตินะคะแล้วก็คุณลักษณะต่างๆนะคะที่สัตว์แสดงออกนะคะ เพื่อการแสดงการมีสวัสดิภาพในระบบการผลิตสัตว์เพื่อการบริโภคนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นการแสดงออกทางกายภาพ การแสดงออกทางสรีระนะคะหรือว่าการตอบสนองทางระบบประสาทและการแสดงอารมณ์นะคะโดยการติดตามทั้งตัวสัตว์ที่มีชีวิตจากที่ฟาร์มนะคะหรือว่าการติดตามตัวสัตว์ที่เข้าสู่โรงฆ่าสัตว์นะคะรวมไปถึงตัวซากสัตว์แล้วก็เนื้อสัตว์ที่นำไปสู่ผู้บริโภคค่ะ ทั้งนี้นะคะการทดลองหรือว่าการวิจัยเหล่านี้นะคะจะนำไปเพื่อแสดงรูปแบบของการประเมินสวัสดิภาพสัตว์ของประเทศไทยนะคะที่สร้างความเหมาะสมสำหรับแต่ละระบบการเลี้ยงนะคะและก็เกิดความเหมาะสมต่อชนิดของสัตว์นั้นๆนะคะอย่างเช่นการตรวจสอบระยะการอดอาหารของสัตว์นะคะอย่างเช่นการตรวจสอบ สภาวะของกระเพาะอาหารสุกรนะคะหรือว่าการตรวจสอบตาอักเสบจากแอมโมเนียในไก่อย่างนี้เป็นต้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยค่ะสามารถที่จะสร้างหรือว่าพัฒนาระบบการประเมินสวัสดิภาพของตนเองและมีความเหมาะสมหรือสอดคล้องกับระบบการเลี้ยงของเราได้ค่ะ งานวิจัยทางด้านสวัสดิภาพสัตว์นะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่มากนะคะแล้วก็เป็นที่ท้าทายสำหรับนักวิจัยทุกท่านนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้วิจัยทุกท่านนะคะที่มีความสนใจ ยังในด้านของสวัสดิภาพเนี่ยยังเปิดกว้างแล้วก็ยังต้องการ ผู้วิจัยจำนวนมากนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะคะแล้วก็จำกัดมากในข้อมูลเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะทำให้สิ่งนี้ค่ะเป็นข้อจำกัดของเราในการนำไปใช้ในการต่อรอง หรือว่าการนำไปใช้ในการพัฒนาระบบการผลิตของเรานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของสวัสดิภาพสัตว์ฟาร์มนะคะ ทั้งในด้านของการตรวจสอบตัวสัตว์นะคะ การตรวจสอบทางด้านการตอบสนองทางอารมณ์นะคะ หรือว่ารวมถึงการจัดการหรือว่าการพัฒนาระบบการเลี้ยงที่มีสวัสดิภาพที่เหมาะสมกับสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ยนะคะที่มีความจำเพาะเจาะจงเนี่ยก็ยังขาดบุคลากรอยู่มากค่ะ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้ามีความสนใจนะคะ ทางภาควิชาสัตวแพทยสาธารณสุขศาสตร์นะคะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยทางเราเปิดนะคะ อบรม บุคลากรนะคะที่มีความสนใจที่จะเสริมสร้างทักษะด้านสวัสดิภาพสัตว์นะคะ แล้วก็การออกแบบหรือว่าตรวจประเมินสวัสดิภาพในฟาร์ม และก็ในโรงฆ่าสัตว์นะคะ รวมถึงการตรวจสัตว์ก่อนเข้าฆ่า แล้วก็การตรวจวิการซากสัตว์ภายหลังการฆ่า เพื่อการแสดงการมีสวัสดิภาพนะคะ ก็ขอเรียนเชิญหรือว่าเชิญชวนทุกท่านถ้ามีความสนใจสามารถมาพูดคุยกันได้ค่ะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะมี 2 วิทยาเขตด้วยกันนะคะ ส่วนแรกจะตั้งอยู่ที่วิทยาเขตบางเขนนะคะจะเป็นส่วนของพรีคลินิกใน ชั้นปีที่ 1 ชั้นปีที่ 3 นะคะ ดังนั้นถ้าท่านไหนนะคะสนใจสามารถที่จะมาเยี่ยมชมเราได้นะคะ ในส่วนของสวัสดิภาพที่เป็นสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นส่วนของสัตว์ฟาร์ม แล้วก็สัตว์เศรษฐกิจนะคะ จะอยู่ในส่วนของภาควิชา คลินิกนะคะ ในวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะนิสิตก็จะเป็นชั้นปีที่ 4 ชั้นปีที่ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดถ้าเกิดว่าสนใจหรือว่าสามารถสนใจจะมาพูดคุยในเรื่องของพัฒนาปรับปรุงฟาร์มให้เข้าสู่การมีสวัสดิภาพนะคะ หรือว่า เข้าสู่ระบบการประเมินเนี่ยสามารถมาพูดคุยกันได้ที่ภาควิชาที่วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ